อร่อยไหมน้องเพน
อืม อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะน้องเพนบอกอร่อยค่ะ นางไปที่ไหนก็นางกินข้าวกับไข่
เมื่อ เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามีกุ้งชุบแป้งทอดด้วย
มีกุ้งชุบแป้งทอดด้วย
ค่ะ
โอ้ โอ้สวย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  ว้าว ไปที่ไหนก็กินข้าวแต่กับไข่เจียว ว้าว บรรยากาศ